ยาฮู ได้ยินไหม test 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 โอเคครับ ก็สวัสดีครับพบกับผมนาย JJX นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Modern War ทุย Call of Duty Mobile Modern Warfare จะพูดว่า Modern Warfare ซะแล้ว <laughs> Mobile ครับ Call of Duty Mobile มือถือนะครับ ไม่ต้องรอช้าเกมนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ แต่ว่า ผมจะเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆเท่านั้นแหละ เพราะว่า ผมลองอัดแบบคุยกับเพื่อนในเกมนี้แล้ว มันก็เป็นคล้ายๆกับเกมAmong Us มันจะเหมือนกับเกม Among Us ครับ เพราะว่าเสียงเราจะหายไปเลยคือเราอัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยอัดเดี่ยวๆนี่แหละ 10 10นะครับโหมด 10 10 ตอนแรกนะมันจะสุ่ม map ไปเรื่อยนะถ้า 10 10 แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้สุ่ม map แล้ว ก็จะ 10 10 ไม่ได้สุ่ม map แล้ว Map นี้ต้องใช้พวก เอาตัวนี้ก็ได้ ลุยกันเลยวู้ฮู้ อ๊บ ปึ๊บถ้าผมเล่นเกมนี้ผมไม่ค่อยพูดนะ ถ้าพูดแล้วมันจะเสียสมาธิอ๋อ โจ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  แย่จังเลย แย่จังเลย จะคุยกับคนดูยังไงล่ะเนี่ย เอา ปึ๊บ เอ้ย โอ้ย เจอคนแฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยเก่งนะครับ เล่นก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย เอายิงไข่วะกู โอ้ ควางดัก แน่ ยังจะมีคนมาตายด้วยระเบิดไฟของข้าน้อย เฮ้ย มีคนขึ้นมา เอ้ย โถเอ้ย เล่น ตึงไปไหม หาพวกซุ่มก่อน โอ้เจอแต่คนดูท่าว่าแรงผมสูงขึ้นแล้วมันจะ เจอแต่คน เอ้ย เจอแต่คนฮะ แถมเจอแต่คนโหดๆด้วย เออ โอ้ยถ้าทางนี้จะแพ้ฮะ อ้าว โอ้ย เจอกับดักอีกแล้ว งะ งะ พอเล่นเกมแล้วไม่ค่อยได้ยิงเขาเลยฮะ โอ้ย พอเล่นอย่างนี้แล้ว เอ้ยหนอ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  ไม่ค่อยได้แตะไปแล้วคุยอัดคลิปไปด้วยนะเนี่ย คือปกตินี่ผมเล่นกับเพื่อนผมไม่เจอโหดอะไรขนาดโหดขนาดนี้ ตานี้โหดมาก จู้จู้จู้ แง่ คือไม่ได้เจอคนโหดแบบนี้ไง อันนี้เหมือนว่าจะเจอคนเยอะเลย กดปืนตามหน่อยปันตำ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  ตำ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  จะเปิดนี้ไว้ ก็คว้างไปข้างหน้า โจ้โอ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 ้ โดนลุมแฮะ ปึ๊บ เอ้ยคว้างไม่ทัน กำลังจะขว้าง ไว้แพ้ซะละ เจอคน น่าจะฝั่งนู้นน่าจะเล่นด้วยกันเยอะมาก น่าจะ5คนเลยผมว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนฝั่งนู้นเยอะมาก วันนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะ น่าจะเยอะแหละคน มาไปอีกสักรอบหนึ่ง คนอีกแล้วแน่ๆเลย เพราะว่ามันแค่วิเดียว 1วิ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ อย่าลืมว่าวันนี้วันอาทิตย์ คนเล่นเยอะมาก ฉันน่ะนะ เมื่อกี้ฆ่าได้กี่คนเอง แย่จัง มา วันนี้ก็แล้วกัน ก่อนอื่น ระเบิดทักทาย เอ้ย ไม่เห็น แย่จัง นึกว่าไม่โดน ชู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  ชูไปแล้ว ไปแล้ว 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 UAV ออนไลน์
Targets in sight.
เอาไปไหนละ ชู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 
Down! Need backup!
เออ หลังแตกไปแล้ว หลังแตกไปแล้ว แต่ว่าสแกนสิ นี่เยอะๆนี่ เยอะๆขนาดนี้ อ้าว ตายไปแล้วเหรอ I am sorry อืม sorry ซอด้วง ไปไหนละ ไปก่อนเลย ปึ๊บ ฟุบ อ่ะ เยอะมากเยอะมาก ฮึบ ชู่ชู่ ข้างบนมีคนด้วยเหรอ ชู่ เอาอีกเอาอีก
Enemy contact! Reloading! Cover me!
บ้า อะไรสิ จู้จู้ ชู้ย
Contact with enemy.
มัวเล่นเพลินไปหน่อยไม่ได้พูดอีกแล้วชู้ ชู้ แม่ นี่เยอะเยอะ อัพอัพ เดี๋ยวก่อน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  เออ ตายจนได้แต่ไม่เป็นไร สแกนแถวๆนี้แถวนี้เยอะ อีกลำอีกลำ ปึ๊บ อ้าว เน็ตหลุดละ เน็ตผมหลุดแล้วเนี่ย เน็ตผมหลุดละ การเชื่อมต่อไม่ได้
I'm down!
อ้อยอ้อย เน็ตผมหลุดหรือเปล่าเน็ตผมหลุดหรือเปล่า ช่วยตอบหน่อย
Targets in sight!
ทำไมมี damage ขึ้น แต่ แถวๆนี้แถวๆนี้ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ออนไลน์ได้ เอ้าทำไมอ่ะ คือตอนนี้ เนี่ย มันขึ้นมาเนี่ย คืออะไรเนี่ย อ๋อ เครื่องบินกูยังลอยอยู่ เครื่องบินผมยังบินอยู่ ก็ว่าอยู่ทำไม damage มันขึ้นมา ปืนมันยิงอยู่ข้างบนนี่เอง
Enemy contact.
ปืนบินอยู่ข้างบนนี่เอง ว่าอยู่ทำไมมันถึง เชื่อมต่อไม่ได้นะ เน็ตกากหรือเปล่า หรืออะไรยังไง ที่แท้ แหม ตอนที่ผมจะยิงเมื่อกี้เลย ป้าบ ด้วยความดีความชอบให้ นี่ระดับนี้แล้วมันต้องได้ M แล้ว เหมือนว่าผมจะเจอแต่ <laughs> เล่นกับบอทนะนี่ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเว้ย ถือว่าเก็บแต้มเว้ย <laughs> โอ้600อ่ะ 6,000อ่ะ MVP แน่แน่ มาไปอีกรอบหนึ่ง ไปยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน ไปเล่นอันนี้ดีกว่า ไป รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเมื่อไรเมื่อไรโอ้โคตรเก่าเพลง ยึดค่ายยึดแคมป์มา โจโจ คนแน่เลยโจโจอะไรโจโจอะไรเอ่ยเนี่ย ฝั่งเราก็ต้องมีคนบ้างแหละไม่มีสักคน ถ้ายึดต้องใช้ปืนนี่ จะไหวไหมนะ จุด B มันชอบมีคนมาเยอะนั่นกูว่าแล้ว ตายเพราะระเบิดตัวเองเคยเห็นไหมเล่า ยาย เคยโดนไปสองอันแล้วนะเนี่ย โดนไปสองอันแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน เอ้ย ยิงหลัง ไม่ได้แล้วแบบนี้ ยิงตูดคนอื่นเนี่ยเก่งไหม เดี๋ยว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 จะได้ขว้างอยู่แล้วจะได้ขว้างอยู่แล้ว จะขว้างควายอยู่แล้ว มา ต้องเล่นกระสุนดกๆหน่อย เฮ้ย เอา
I'm down! Need backup!
อืม
Enemy in sight.
คือถ้ามันกระจุกอยู่ตรงเนี้ยไปแต่กระจุกอยู่ตรงเนี้ยเวลามันโยนระเบิดมาแตกนะเว้ย พวก
Get down, sniper!
เอา ตายได้ยังไงหนอ
Targets in sight.
จบ แพ้หนึ่งชนะรวด โอเค มาถึงประเดิมด้วยแพ้แล้วก็มาชนะรวดตาหลังๆ โอเคอยู่ครับผม แหม ยิงหำแตก ตอนแรกแค่แพ้อยู่ก็มาไล่ชนะรวดมาก็โอเค โอเคอยู่ นะ สำหรับวันนี้ ก็พอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ ใครที่ ชอบครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปจึงทำคลิปกากๆออกมา <laughs> นะครับผม ทำคลิปออกมาอีกนะครับผม จะพูดยังไงดี พูดว่า ใครที่ชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้เติบโตขึ้นอีกนะครับ เพื่อที่จะได้ live stream คุยกับทุกท่านนะครับ เพราะว่าผมจะลอง live stream หลายรอบแต่มันไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่า ผมยังมี Subscriber ไม่ถึง 1,000 โอเค ไปแล้ว <laughs>